ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ จัดงานมหกรรมวิชาการชราโมเดลค่ะ ปัตตานีเฟส1เมืองที่เป็นมิตรกับผู้ที่มีสภาวะสมองเสื่อม ที่ห้องประชุมเพนดูล่าโรงแรมปาร์คอินทาวน์จังหวัดปัตตานี นางพาตีเมาะซะดียาโมผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เปิดงานมหกรรมวิชาการชราบานโมเดล ปัตตานีเมืองที่เป็นมิตรกับผู้ที่มีสภาวะสมองเสื่อม โครงการชราบานโมเดลเฟส1สมองเสื่อมภัยร้าย ความรุนแรงและแนวทางการดูแลทั้งระบบ โดยมีประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานี ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และชมรมผู้สูงอายุและอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ด้านนายอนุรักษ์สารภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีค่ะก็ได้กล่าวว่าภาวะสมองเสื่อม เป็นกลุ่มอาการที่แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมลงในความจำ ความคิด การรับรู้เวลาสถานที่ บุคคลและความสามารถในการเรียนรู้และการตัดสินใจ รวมถึงความสามารถที่จะปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มักพบในผู้สูงอายุ โดยจังหวัดปัตตานีค่ะมีผู้สูงอายุจำนวน 78,745 คน ซึ่งได้รับการคัดกรองเบื้องต้น พบว่ามีปัญหาด้านความคิดความจำ7%ดังนั้นเพื่อให้ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ยังคงสามารถดำเนินชีวิต แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ และชะลอการเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมในอนาคตจังหวัดปัตตานี มีการขับเคลื่อนงานผู้สูงอายุภายใต้โครงการชราบานโมเดลเฟส1เพื่อให้บุคลากร ผู้ดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดระบบบริการการดูแลผู้สูงอายุกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุที่มีสภาวะสมองเสื่อมในสถานบริการและชุมชน เกิดการต่อยอดระบบการดูแลที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ พร้อมสนับสนุนการสร้างเครือข่ายในพื้นที่ และสร้างความรู้ความเข้าใจของสังคม ต่อผู้ที่มีสภาวะสมองเสื่อม เพื่อขับเคลื่อนให้จังหวัดปัตตานี เป็นเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุที่มีสภาวะสมองเสื่อมค่ะ